สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชาย Estate Corner โคราชนะครับ วันนี้เนี่ยคลิปนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านมือสองพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆนะครับ อยู่ที่เขาใหญ่อยู่แถวโบนันซ่าเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ อยู่โบนันซ่าเลยนะครับ เป็นบ้านของโครงการโบนันซ่านะครับ บ้านที่เราจะมาขายอันนี้เขาปล่อยเช่ารายเดือนนะครับ ชื่อว่า Madre House นะครับ เป็นรายเดือนด้วยนะครับ ซึ่งผมว่าให้เช่าเนี่ยตกต่อเดือนก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะ 25,000 บาทต่อเดือน วันนี้ที่จะมาขายวันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยแหละนะครับสำหรับบ้านพักตากอากาศแล้วนะถือว่ากว้างมาก พื้นที่ทั้งหมด 120 ตารางวานะครับ ตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ เฟอร์ครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าครบนะครับ แล้วก็บ้านแถวเนี้ยเนี่ยเป็นบ้านที่มีพื้นที่ที่แบบ กว้างขวางอ่ะเฉพาะถนนเนี่ยก็ 8 เมตรแล้วนะครับ ดังนั้นที่จอดรถคุณไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วบ้านแถวนี้สงบเงียบมากนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับเป็นบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวหมดเลยนะเนี่ยครับบ้านอย่างเงี้ยชั้นเดียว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 เลย ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากเส้นด้านเนี้ยโบนันซ่าเนี่ยนะครับ ห่างมาแค่ประมาณ 200 เมตร เราจะอยู่สุดซอยเลยนะครับ แล้วก็จะอยู่บ้านแปลงหัวมุมด้วย ดังนั้นก็เลยจะได้พื้นที่เยอะนะครับ ซึ่ง Madre House เนี่ย ตัวบ้านนะครับ พื้นที่ 120 ตารางวาเนี่ยเขาจะสร้างแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งนึงเนี่ยเขาจะเป็นสวนแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ เต็มเลยนะครับ แล้วก็จะมีชิงช้าให้ด้วยอยู่ฝั่งด้านโน้นหนึ่งอ่ะนะครับ ที่วันนี้เนี่ยเราจะยังไม่พาเข้าไปดูข้างใน เพราะว่ามีคนเช่าแล้ว ดังนั้นใครที่กำลังหาซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ย ซื้อแล้วมีคนเช่าได้ 25,000 บาทต่อเดือนเนี่ย หลังนี้เหมาะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูข้างในนะ คือข้างในเนี่ยมีด้วยกันอยู่ที่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ มีเฟอร์ครบเลย ก็จะมีเตียงเดี่ยวที่นอนได้ 2 คน 1 เตียงนะครับ 1 ห้อง อีกห้องนึงก็จะเป็นเตียงคู่นะครับ อีกห้องนึงก็จะเป็นเตียงคู่เหมือนกันทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ มีด้วยกัน 2 ห้องน้ำ ในห้อง master จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเดินมาดูด้านนี้กันนะครับ สไตล์การตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นบ้านสมัยโบราณ ซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ เขาจะเน้นที่ระเบียงนะครับ ระเบียงเขาจะกว้างมากนะครับ เฉพาะระเบียงเนี่ยก็ประมาณ 60-70 ตารางเมตรแล้วแหละนะครับ ยังไม่รวมพื้นที่ข้างในด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็บ้านหลังเนี้ยรีโนเวทใหม่ทาสีทำใหม่หมดอะรีโนเวทมาล้านกว่าบาทละนะครับรีโนเวทมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว นะครับ ก็ มีทางจอดรถตรงนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่จอดรถกันข้างในนะครับเขาก็จะจอดแปะๆตามเนี้ยแหละนะครับ เพราะพื้นที่มันเหลือเยอะจริงๆแล้วทั้งซอยเนี่ยบ้านไม่กี่หลังเอง ผมนับดูทั้งหมดอะไม่น่าเกิน20หลังได้มั้งนะครับ แล้วก็แถวเนี้ยต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับ จุดเด่นของตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบ้านหลังเนี้ย ถ้าเกิดคุณมอง ทะลุไปบ้านหลังนี้คุณก็จะเจอกับสนามกอล์ฟของโบนันซ่าแล้วนะครับ ทะลุไปนิดเดียวครับ เจอสนามกอล์ฟนะครับ แล้วซึ่งโบนันซ่ามีอะไรอีกนะครับ เลยไปนิดนึงก็จะเจอสนามแข่งรถของโบนันซ่าแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ถ้าเกิดคุณไปด้านนี้นะครับ ประมาณสัก ประมาณ 600-700 เมตรเนี่ย คุณจะเจอกับสวนสัตว์โบนันซ่าเอ็กโซติกซูนะครับ ใครที่มีเด็กชอบดูสัตว์เนี่ย จากนี่ไปจริงๆเดินไปก็ได้ใกล้มากเลย อยู่ใกล้กับหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ ประมาณไม่กี่โลเอง 2 โลนิดๆก็ถึงแล้วนะครับ จะไปเส้นธนารัตน์ก็แป๊บเดียวนะครับ 5 โลก็ถึงเส้นธนารัตน์เดินทางประมาณ 6-7 นาทีนะครับ หาของกินง่ายมีร้านอาหารตามสั่งแถวนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จะขึ้นเขาใหญ่เนี่ยก็ไม่ไกลมาก เพราะวิ่งตัดเข้าเส้นธนารัตน์แป๊บเดียวเอง ใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ มาเดย์เฮาส์เนี่ยนะครับ ขายพร้อมผู้เช่าเลยนะครับ เจ้าของขายเพียงนะสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน 120 ตารางวา 3 นอน 2 น้ำ แต่งครบเฟอร์จัดเต็มนะครับ มีแอร์ให้ด้วย 3 ตัว นะครับ เฟอร์ข้างในครบ มีครัวก่อให้ด้วย บ้านหันหน้าทิศเหนือนะครับ บ้านหลังนี้ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางด้วยนะครับ แล้วก็ค่าน้ำเนี่ย ค่าน้ำก็ไม่ต้องเสียเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็ถือว่าอยู่เหมือนใช้ฟรีไปนะครับ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะ พื้นที่กว้างขนาดเนี้ยเขาขายแค่5.2 ล้านเท่านั้นเอง5.2 ล้านเองนะ กับพื้นที่ขนาดนี้แล้วก็สังคมดีอย่างเงี้ยขายแค่5.2 ล้านใครสนใจนะ คุณก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะ ใครที่แบบมีบ้านสวยๆนะครับ อยากจะขาย อยากจะปล่อยเช่า หรือมีคอนโด หรือมีที่ดินเนี่ย อยากจะขายนะครับ คุณก็ติดต่อเรามาได้กับ Estate Corner โคราชนะครับ แล้วก็ใครชอบบ้านหลังนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมชาย Estate Corner โคราช สวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.